มาเบิ่งอันนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่ค่ะจำได้ปะมื้อนั้นที่เขาได้เห็ดกลุ่มหนึงน่ะ ซุ้มแน่นจอมดำจอมขาวจอมหยังสะเสริมเห็ดส้มไปแล้วเนาะค่ะมื้อเช้านี่จงไว้นี่ล่ะเป็นหยังคือจงอันนี้ไว้เนี่ยล้างไว้จากมือมันก็อยู่คือเก่าค่ะ เห็ดปวกขาปอใหญ่ขึ้นตะละบอมเนาะ มื้อนั้นขุดเอาอยู่ในดินนี่แน่ค่ะในหูดำกับแม่ซอยกันล่างมึงดูเนี่ย พี่น้องว่าจะเสริมจะเฮ็ดหยังป่นก็กินแล้วแกงใส่หน่อไม้ส้มก็กินแล้ว แล้วก็อีหยังอีกแจ่วก็กินแล้วคั้นส้มก็กินแล้วมื้อนี้ก็จะกินคือเก่าค่ะแกงไก่ใส่เนาะโอ้แกงไก่ แกงใส่หน่อไม้ส้มคือเก่านะค่ะพี่น้องนี่หน่อไม้ส้มไม่จะสีนี่เด้อเอาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเพราะว่าจะกู้เอกราชแม่คืนเนี่ยค่ะ เป็นจ้างอันนั้นเพราะว่าได้อันจำนายออกไปเนี่ยล่ะเฮ็ดบ่ทันดอกเพราะว่าบ่มีหน่อไม้ไปเนี่ยพี่น้องเพิ่นสั่งเข้ามาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ค่อยมีหน่อไม้หลายปีนี้น่ะก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปผู้เพิ่นมั่นใจมันก็ซื้อไปตุนไว้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นหน่อไม้ใหม่ซื้อไปละคันยังบ่สมก็อย่าเพิ่งกินเด้อค่ะเนี่ยให้พี่น้องเปิดออกจังซี่เนาะค่ะแล้วก็ซีมแล้วก็ปิดไว้คือเก่าบ่เป็นหยังเด้อค่ะ บ่เป็นหยังเนี่ยเปิดแล้วก็ซีมเส้นเบิ่งเอาแล้วก็ปิดไว้คือเก่าถ้ามักสมก็นี่หรือถ้ามักรสชาตินี่แล้วก็แกงได้เลยก็บ่ต้องล้างก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าเพียงเนี่ยคนสิกินเนาะค่ะยังเป็นหน่อไม้ส้มเก่าอยู่เพราะว่าเหลืออีก30กว่าขวดสิกินให้มันหมดนั่นแหละพี่น้องบ่ได้โดนดอกค่ะเดี๋ยวก็ซุปเดี๋ยวก็แกงไก่แน่เนาะมื้อนี้ก็เช่นเคยค่ะสิมาแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดค่ะเพราะว่าเป็นเมนูที่มักเด้อพี่น้องบ่แม่นมาขายหน่อไม้ส้มเด้หน่อไม้ส้มจะบ่มีขายอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูที่มักก็เลยสิแกงนี่แกงใส่ผักใส่แกงนัวแกงหยังก็ยังบ่ทันอยากสู้แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่ได้อันนี้สิแกงใส่หน่อไม้ส้มเก่าเนาะค่ะ2ขวดพี่น้องไปแกงรสเด้อค่ะ
มา
ตั้งหม้อค่ะพริกเนาะค่ะกับตะไคร้ลงไป ปรุงก้อนเกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแค่นั้นเด้อค่ะแป้งนัวเกลือน้ำปลาร้าแป้งนัว ชูรสค่ะ ประมาณนี้พอเด้อค่ะ มื้อนี้สิใส่เห็ดเข้าไปก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเห็ดอันปวกขาป้อนี่เพิ่นจะแน่นจะแก่นเนาะค่ะเขาก็บ่ต้องซอยเด้พี่น้องเพราะว่าอยากกินเป็นต้นเลยงามๆแซ่บๆ พี่น้องใส่หน่อไม้ส้มลงไปไปนะคะ เอาล่างละหน่อไม้ส้มเก่าก็แซ่บคือเก่าเพราะว่าอันคั้นเปรี้ยวของเสียผู้ลางคนเพิ่นมักเปรี้ยว แต่ว่าคือสาวเสริมสิสาวเสริมกันล่างก่อนเนาะค่ะส่วนหน่อไม้ส้มไม่คันผู้ใดว่าส้มพอดีแล้วก็บ่ต้องล้างก็ได้ เห็ดกับหน่อไม้ส้มสูสีกันอยู่ดอกมือเนี่ยค่ะ อันนี้ก็รอจะซีมเบิ่งและเตรียมผักอีตู้ไว้แค่นั้นน่ะค่ะ สุกแล้วบัดนี้พี่น้องผักอีตู้เขาลงไปเลยเป็นสวนรสค่ะ หอมๆ โอ้มีผักอีตูกับหน่อไม้ส้มกับบักพริกสดกับตะไคร้นี่พี่น้องว่ามันเป็นอีหยังที่ว่าแซ่บที่สุดเลยเด้อค่ะ สีงามปะ สีหน่อไม้ส้มเก่าแต่คันแกงหน่อไม้ส้มไม่เนี่ยขาวจั๊วะก็งามไปอีกแบบนึงเด้อพี่น้อง เบิ่ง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 อยากเอาพี่น้องมาสดน้ำเด้นี่เด้ เบิ่งขายปวกพุ่นน่ะเบิ่งเห็ดปวกค่ะเห็นปะ พุ่นน่ะเบิ่งลูกโดดเบิ่งลูกโดดพี่นะพุ่นน่ะ เห็ดปวกกับหน่อไม้ส้มทอกันอยู่ดอกมื้อเนี่ยเอาไปกินข้าวนำกันพี่น้องบัดเนี่ยค่ะมีเมนูอีกหลากหลายอย่างอยู่ดอกค่ะ
เอ้มาพี่น้อง
มาเด้อค่ะของนายหูดำก็ได้ทอดกระดูกหมูก็เก่าตำบักทั่วเผ็ดๆนี่ละแกงเห็ดใส่หน่อไม้ส้ม ส้มเห็ดข่าพี่น้องแซ่บแซ่บหมดแล้ว
อันนั้นสมเห็ดข่านี่สมเห็ดปวก
ส้มเห็ดปวกเองค่ะ
มาครับ
มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันไปเลยพี่น้อง มา
จ้าสวัสดีจ้า
มาเนี่ย ไอ้สักนั่นแหละเห็นปะ กล้องตัวนี้กับเขาได้สองคนตลอดเลยเนี่ยพี่น้องมากินข้าวนำกันไอ้สักมาซอยงานน้ำค่ะ กินบัดเนี่ยกระดูกหมูกับแกงไก่ ฮะแกงไก่ฮะ
แกงเห็ดปวกเลย
ใครเห็นน้ำมันสดมันคิดพ่อ คือกินหลายบ้วงเขาเนี่ย
สมเห็ด
อ๋อหวานเนี่ยผู้ใหญ่เห็นอันนี้ไม่แซ่บ
เห็นยัง
ให้ปวกครับป้อน หวานหวาน
เนาะ
มอนคอดีนะเนาะ ปีใดปีนั้นไม่ตั้งใจไปเอามือแล้ว ก็มี
มาเลยจ้า
รู้วิธีกินแหละเห็ดข่า เอาง่ายๆป่ะ ถ้าให้มีรสชาติมีรสชาติที่เป็นพี่น้อง เขาได้มาแล้วเนี่ยเขามาต้ม ใส่เกลือหน่อยนึงนะแม่นะ ต้มแล้วเห็น้ำถิ่มแล้วเอาไว้ด้วย บัดนี้คันพี่น้องอยากนึ่งบัดเนี่ยค่อยไปนึ่งบัดเนี่ยคือยังเห็ดป้าเนี่ย
ต้มเยอะ
มีแต่เนี้ยสมๆใส่กันเลยเหมือนค่ะ แกงหน่อไม้ส้มส้มเห็ดส้มเห็ด
ดับเบิลส้ม
เดี๋ยวคำพูด ผมเฮ็ด
เหนียวเลยจริง
สมดอ
ส่วนเธอไปบ้านปุ๋ยอย่างบุญเนาะ เนาะ บ้านคำๆเนาะ
บ้านอะไรก็แล้วเนี่ย
มันค่อยสิบ้าน ฮ้อน หาเราเบิ่งเห็ดปวกตาบน้ำคูน้อง
ดำๆนี่แหละ
เป็นนั่น
แซ่บนะ
เอ้ย บ่ได้เป็น บ่ได้เบิ่งอีกสักหน่อยมันสิโพดหรือบุ
มาหันเพิ่นเนาะ เพิ่นเห็นมองเอาเลย
แต่ว่าดอนนี่นะพี่น้อง ดอนนี่นะที่จริงนะ เพิ่นมีแต่เห็ดปวกอันนี้เลยดิ บัดนี้เพิ่นตำผลออก ปีนั้นไปกับพี่โยปะ น่ะ ปีนั้นไปกับพี่โย
ข้าวอะ
ตอนนี้ว่าเป็นใส่โชคดูเนี่ย ไปย้ำได้เลยรอบนั้น
โอ้ เห็ดปวกนี่คือหวานแท้ คือมันเป็นน้ำดอกนุ่มเด้แม่ ตระกูลเห็ดปวกตาบนี่เนี่ยเนาะ มันหวานเนี่ยเนาะ
เป็นตอนล่างก็คือเห็ดปวกตาบ
เออ มื้อนี้ค่ะ พี่น้องบ้านเราเพิ่นดังอีกแล้วมื้อนี้เด้อ พี่น้องบ้านเราดังอีกแล้วมื้อนี้ ได้เห็ดปวกอัน เห็ดปวกอันหวาน แต่ว่าพันธุ์เนี่ย พันธุ์เห็ดปวกตาบใหญ่เนี่ย เพราะมันพันธุ์ขาเหงา
แนะนำเลยนะ
พันธุ์ขาใหญ่
ไปเห็นนั่น ไปเห็นนั่น แบบสาวเสริมว่าเราไปเห็นดอกแม่นบ่ ดอกขายาวสาวเสริม บ่กล้าเอาเด้ แดงๆ แม่นบ่
มันมีสีอัน โอ้ เห็ดปวกมัน ซุมื้อนี้มันมีเห็ดแปลงร่างหลาย เห็ดคือกันนะ
เคยเก็บแต่ดอกใหญ่คือเห็ดปวกตาบนะ ที่อันแบบเพิ่นว่าเห็ดปวกตาบนะ เห็น
ร้านก็จำหนังมันมีดอกง่าย
ย่านบ่แม่นหรือเปล่า เคยเห็นมุกๆ
นี่นะ สมมุติว่าพี่น้องเนี่ยเพิ่นจะเห็นมาบุญน่ะ เห็นบ่ คนเข้าไปสองคนบ่เห็นน่ะ ก็เติมเข้าไปเพิ่นว่า อ๋อ สาวเสริมตัวเนี่ย คนหมานนี่เขามาแม่นเห็ดรถเนาะ เพิ่นจนได้ว่า
เป็นยังอยู่จากว่าบ่เห็นเห็ด
เพิ่นบ่ออกมาจากใบไม้เลยค่ะ
แล้วจ้า
บังเอิญว่า สายตาสาวเสริมน่ะ เหลียวไปนึกว่ามันเห็ดไข่
อยู่ตัวหยางบ่เนี่ย
อยู่ในขี้ดิน บัดกวดเบิ่งอ่ะ มีแต่เนื้อแซ่บๆนะ
ชอบเอาจุดเนาะ
เอาไปเลือกใบเล็กกันเลย
ทุ่งเรืองกับแม่งจุด น้องเบิ้งนี่เรืองอยู่เนี่ย เรียกเอาเลยครับ มากินข้าวครับ
สาวมวยจะไปหาแล้วไหมบ้าง เอาน้ำแกงบกบ่มันใส
น้ำแกงบก
บ้า เฉพาะเมนเขาเลียวเป็นน้ำมันไหลแห้งเหรอเนาะน้ำสวยน่ะเนาะ น้ำสวยไหลวืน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 ปุ่นน่ะ
บ้านตันไว้ครับ มันไหล ไปเนี้ยบ่จะขึ้น <laughs> ตัวเสื้อ ยายรอบกับน้ำมาทัน <laughs> ยายลง
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่เตี้ย
เมื่องั้นขึ้นดิบ ยายขึ้นยายลง ลงเร็วขึ้นเร็ว ปลาคาโคง
ไอ้เหียน นี่เหียนตามหมวย ไอ้เหียนไอ้สัก ไม่ได้เป็นลูกน้องคนจากเทือที่พี่น้อง เพิ่นประกอบอาชีพมาตั้งแต่น้อยครับ บ่ค่อยเลย อาจจะว่าบ่เคยกับบ่แม่นหรอกล่ะ อาจจะมีส่วนสั้นๆเนาะ ไปเฮ็ดงานลงน้ำสิก็สามารถลงน้ำบ้านเฮา หันบ่ค่อยได้ไปรับจ้างหาอื่นปานใด อาชีพเราก็ หาปลา หาหน่อไม้ หาเห็ด เลี้ยงงัว กินก็กินแล้วเฮ็ดจากของหาเลย แล้วก็อาหารที่ว่าเพิ่นหรูที่สุด หรือว่าเพิ่นมักที่สุดก็คือเนื้อ <laughs> สอมเบิ่ง
กินดีแล้ว
คือมันเห็นผังใช่ไหม ไปเก็บมาแกง เห็นปะ มันจะแกงขี้เหล็กเนี่ย คือหมูก็ยังซื้อ โดนๆเธอจะได้ซื้อมาไหนสัก อ๋อ เพราะแม่นโดนๆดิแทบจะไม่ได้ซื้อเลย แต่ป่ามันเพิ่งจะกินปลา
ในบำหนึ่งคือเสมอหมู
อันนี้ต้องเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่
หมูกับไก่ ซ้ำอีซ้อน ซ้อนกับหมูกับไก่ หมูกับไก่อย่างเดียว ว่าหยังแซ่บกะยาดิ
วงไปอีกน้ำเนี่ยไข่พร้อมแน่นะ มีไข่พร้อม
แซ่บ คนเฮ็ดก็ได้
มาฮอดสิ้นเดือนดอกเสริมมาเห็ดปวกง่ายออกเอาเนี่ย
อืม
หัวก็ลืมถามเจ้าไม่ได้เห็ดปะเมื่อ มันหุ่นเลยนั่นน่ะ
อืม แซ่บแฮง
หากินต้นเห็ด
หวาน ฮะ
หวานอยู่
มันลูกโดดด้วยเป็นตะยานปะ สองคนนี้ล่าสุดเพิ่งกินยากระเพาะไปมันสดแกงน้ำมันส้มอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าแกงน้ำมันส้มกับว่าเพิ่นจะว่าผิดเด่น เพิ่นแบบกินอีหยังมันๆมันๆพวกเนี่ย
กินกะทินะ กะทิ
กินมะพร้าว
กินกะทิ
มันบ้าง
แซมหูก่อนไอ้กินใครได้ดิ
คือกันมั้ย
แซม ตัวประหยัด
เราเสริมกับคือกัน เพราะว่าเผ็ด ไอ้เผ็ดเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดกระเพาะ
บ่มีหุ่นจักเม็ดนะนั่งต้มน้ำ
เนาะ ไม่รสชาติกินเห็ดข่าเลย
ต้มคนมันบ่ต้มออกจ้ำมันมากิน มันก็กิน
แล้วก็บ่แห้ง ต้มนี่ดีหลาย
ต้มสิ ต้ม
ซุ่มซ่ำดี เอาอิ่มหมดแล้วป่ะเนี่ย
อิ่มมาเนี่ย
หมูเธอหยาบแน่อยู่แต่
สมราคาน่ะ
<laughs> ซื้อของเดือกเนี่ย
กินบ่หมดว่านะ
ไม่มาทอดทุกวันทำนอนเนี่ย
ตอนเห็นเมื่อไรดอกกระบาล <laughs> แต่ว่างามงาม
ต้ม
นะบอกความงามมันเนื้อเพิ่นน่ะ
ต้ม
เอามาต้ม
ตุ๋นปะ
เอามาต้มเฮ็ดอันข้าวเปียก
<laughs>
ฟันปลอมเริ่มนะ ฟันปลอมนะสด
ต้มเปียก
ต้มโดนๆให้กับเปียกที่เธอบ้านน่ะ
<laughs> กินน่ะ บ่หิวปานใดมื้อน่ะมื้อหิวกว่านี้
มื้อนี้เขาหิวไปแล้วเขากินน้ำเรื่อยๆติ
เจียวหยิบเจียวหยิบ
เอ้ยสมแซ่บไปเลย มันสม เอาไปละมึงหมดแล้วบัดนี้ สมไม่ค่ายได้จากถุงมึง หมดละ เห็ดบางชนิดเขาก็บ่กล้าไปให้คนดอกค่ะ บัดเทื่อเพิ่นไปแพ้อีหยังมาเพิ่นสิว่าตายย้อนนั่น <laughs> อีหยังก็
เบี้ยเห็ด
ตายย้อนส้มเห็ดสาวเสริมหันลาสิว่าอีก ยากอีก ไอ้แย่ไปกินยังผิดมาบุ อ๋อ ไอ้มันน้องสมๆเข่าคอเลยเนี่ย
เฮ็ดแต่แนวส้มๆ แกงหน่อไม้ส้ม ส้มส้ม
เอาละแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนำเนาะค่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเอาสิไปใส่ค่อยบอกกันต่อไปนะค่ะก็เลยก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เสริมหักพี่น้องนะคะ